สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาเจอกันต่อในคลิปคำถาม ในคลิปคำถามนะจ๊ะ เมื่อวาน ทำไปสี่ธาตุวันนี้มาทำอีกสี่ธาตุในคลิปคำถามเอาคำถามมาจากใต้คอมเมนต์ของคุณค่ะคำถามมาจากใต้คอมเมนต์เมื่อวานมีคนมาถามว่าเขาจะเลิกกับมือที่สามไหมวงเล็บเมียน้อย <laughs> เออ อ่ะถ้าใครมีบุคคลคนที่ดูคลิปนี้ได้ก็คือ คือสามีเราไปมีบุคคลที่สามหรือแฟนเราแฟนเราไปมีบุคคลที่สาม คำถามคือเขาจะเลิกกับบุคคลที่สามไหมและความสัมพันธ์ของเขากับบุคคลที่สามเป็นอย่างไรโอเคไหมมากันที่ท่าแรก ธาตุน้ำ <laughs> วันนี้เอาใจน้ำเอาใจน้ำเอาใจน้ำหน่อยน้ำถามว่าเมื่อวานน้ำถามว่า อาจารย์จะมีสักครั้งไหมที่น้ำจะเป็นที่หนึ่งได้ได้นะก็ได้นะ อ่ะมา มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะเป็นการดูดวงทั่วๆไปเป็นการดูดวงแบบ general reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณโดยเป็นไกด์ไลน์โดยเป็นขำๆโดยเป็นบันเทิงดูเพราะไม่มีอะไรดูตามนั้นแหละจะดูแบบไหนก็ดูไปมาที่น้ำค่ะขอดูพลังงานของน้ำคุณกำลังเจอกับอะไรบ้างนะคะขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อย ขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อยค่ะ น้ำได้แก่กรกฎมีนพฤศจิก King of Swords ค่ะกำลังตัดสินใจอะไรอยู่คะด้วยการตัดสินใจของคุณโดยใช้เหตุและผลโดยใช้สติไม่ใช้ใช้สมองไม่ได้ใช้ใจนำทาง Temperance The Chariot มันมีบุคคลที่สามเข้าในความสัมพันธ์หรอคะใครบางคนกลับมาแล้วหรือยัง อ่ะโอเค สิ่งที่อาจารย์เห็น ในไพ่ของคุณนะคะคุณอาจจะคุยกับคน ราศีกรกฎเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ราศีกรกฎ ราศีธนู อ่า ราศีกรกฎราศีธนู ไพ่ใบแรกเป็น King of Swords การตัดสินใจด้วยความเข้มแข็งด้วยความอดทนนะคะค่อนข้างคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยว นะเป็นคนที่ไม่หวานออกอาการตรงไปตรงมา อยากจะพูดอะไรกับใครก็แล้วแต่ชอบความชัดเจนไม่ชอบความคลุมเครือ จะเอายังไงก็เอา <laughs> อารมณ์แบบว่า ก็จะเอายังไงก็เอาอ่ะเอาจริงเอาจังอ่ะไม่ใช่แบบว่ามาเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงเอาจังอ่ะนะคะ อืมค่อนข้างจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเจออยู่น้ำต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วว่าจะเอายังไงแต่ว่า Temperance กับ The Chariot กำลังมาบอกว่าในความรักความสัมพันธ์เนี่ย Temperance คือการปรับ ปรับทำใจ อาจจะคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากอะไรในชีวิตมาและคุณต้องเกิดอาการทำใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ทำใจยอมรับไม่ให้รักมากเกินไปไม่ให้หลงมากเกินไปไม่ให้คิดมากเกินไปไม่ให้ทุกข์มากเกินไป นะคะพยายามปรับ ปรับอยู่เขาเรียกว่าปรับสมดุลในความคิดหรือจิตใจ ประมาณนั้นโดย Chariot รักครั้งนี้เป็นรักต่างวัยไหมต่างวัยต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาหรือรักที่มีระยะทางมาเกี่ยวข้องด้วยหรือรักที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก ประมาณนั้น ที่ผ่านมาก็ลำบากอยู่นะมีมีแปดไม้เท้าก็โดนมาเยอะเจ็บมาแยะกับความรักความสัมพันธ์หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นไปได้ยาก ไปได้ยากแต่คุณยังเป็น King of Wands คุณพยายามใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวพยายามอดทนพยายามปรับตัว พยายามที่จะ คือก็ทนเยอะแล้วนะทนเยอะแล้วอ่ะ <laughs> สีจะไม่ทนแล้วอ่ะน้ำสีจะไม่ทนแล้วอ่ะขอดู King of Swords ของคุณหน่อย King of Swords ของคุณคืออะไร Justice ในบางคนอาจจะ มองถึงเรื่องการหย่าร้าง การหาข้อตกลงร่วมกัน การคุยกันว่าเราจะเอายังไงกันกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนคุณเองรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ นะคะในบางคนที่จดทะเบียนสมรสกันอาจจะมีการเลิกราหย่าร้างหรือการฟ้องหย่ากันเกิดขึ้นก็ได้คุณอาจจะคุยกับราศีตุลค่ะ ความรักที่มันไม่ได้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลยเหมือนโดนทำร้าย นะคะค่อนข้างมีอารมณ์หงุดหงิด หวาดระแวง ไม่แน่ใจในตัวเองว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เราควรจะไปต่อเราควรจะพอแค่นี้หรือว่าเราควรจะทำยังไงเราทำใจมา มามากพอแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้อ่ะ The Tower บางครั้งคุณอยากจบอ่ะคุณอยากจะจบอยากจะพังมันไปเลยเอออยากจะแบบ อืม อยากจะแบบไม่อยากทนอีกแล้วอะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่า ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ ที่เรารู้สึกว่าเราโดนทำร้ายมา จนเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รักเขา มากขนาดนั้นอีกแล้วก็ได้ เหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณทนมานานแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้จนจนเราคิดว่าเราไม่อยากจะทนเราเราไม่อยากจะ อืม ไม่อยากจะอยู่ในตรงนี้อีกแล้ว ระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยการทะเลาะเกิดจาก เกิดจากความขัดแย้งของความหึงหวงเกิดจากความขัดแย้งในเรื่องของความไม่เป็นธรรมโดนทำร้ายจิตใจ อืมใช่โดนทำร้ายจิตใจ ประมาณนั้น คุณก็พยายามจะนิ่งจะนิ่งจะอยู่ในที่ของคุณพยายามจะควบคุมตัวเองให้ได้แต่ในบางครั้งหรือในบางอารมณ์ เรียกสามนาทีสี่ status บางอารมณ์ก็ไม่ไหวจะทนแล้วแต่บางอารมณ์ก็คิด พอโมโหอ่ะเหมือนคุณโมโหแล้วระเบิดตู้มออกไปเงี้ยก็กลับมาคิดว่าอืมช่างมันก็ยังไปต่อได้แต่ในบางทีก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวละฉันจะไม่ทนกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะ อ่า Knight of Wands Knight of Wands สิบไม้เท้ารู้สึกเหนื่อยคุณเริ่มจะหาทางออก ให้กับความสัมพันธ์ เริ่มจะหาทางออก เริ่มมองหลายๆอย่าง เริ่มมองอย่างใช้ความคิดเริ่มมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในความผูกพันในความรักครั้งนี้เนี่ย มันจะมันรู้สึกว่า คุณอยากมีบางครั้งไม่อยากแบกรับอีกแล้วอะ บางครั้งคิดว่า พยายามทำทุกวิถีทางแล้วให้กับตัวเองหาทางทำใจก็แล้ว ทำใจก็แล้ว เครียด อยาก มีความสุขกับเขาบ้างเหมือนชีวิตคุณตอนนี้ไม่ค่อยมีความสุข พยายามออกมาคิดถึงความรักครั้งนี้ ทำใจก็แล้วทุกข์ก็แล้วพูดไปก็แล้ว มันมีหนทางเดียวนั้นอาจจะเป็นหนทางที่จบคุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีพฤศจิก เหมือนคุณก็มีความแน่วแน่ว่าคุณอยากจะจบจากความสัมพันธ์นี้จริงๆนะ มันทนไม่ไหวแล้วอะ มันความรู้สึกของคุณมันแย่มากเกินไปแล้วอะ ประมาณนั้นนะจ๊ะ ระวังการทะเลาะกันโดยใช้คำพูดที่รุนแรงใส่กัน ทะเลาะกันแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะแบบ ถล่มทลายลงมาหมดเลย ใช้คำพูดที่แรงๆใส่กัน ว่ากันแบบแรงๆ ทะเลาะกันแบบว่า ไม่เหลือเยื่อใยไมตรี ประมาณนั้น ระวังนะคะ ถ้าคนยังไม่เกิดระวังเรื่องเหล่านี้อาจจะเกิด อ่ะ ไปดูที่คนของคุณสิ เขาเป็นยังไงบ้างคะ คนที่คุณรักเนี่ย ที่เป็นบางคนเป็นแฟน บางคนเป็นสามีของคุณเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ความ เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขารู้สึกยังไงณสถานการณ์ตอนนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ชีวิตเขาเป็นยังไง The World The The Devil คุณไปชอบกับคนที่มีเทาๆไหม ชอบนอกใจ ชอบในเรื่องของเซ็ก ชอบอ่อย ชอบหวานเสน่ห์ ชอบมีความลับเยอะๆ ชอบคนหลายๆคน เออ ชอบมีเรื่องเล็ก มีความลับ แอบซ่อนปิดบัง ไม่เปิดเผย คนคนนี้ชอบเรื่องของ สิบแปดบวก มารู้จักจบ ไม่รู้จักสิ้น ไม่รู้จักพอ นอกใจเรากี่ครั้งแล้วก็ยังเป็นการ คือเขามีเก้าถ้วยกับมี The Devil มาแบบเนี้ย คือรักซ้อนเยอะ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะ แล้วเขาก็ชอบเรื่องแบบนั้นน่ะ ชอบ สิบแปดบวก The Chariot ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่อนข้างจะแบบ มัน มันไปกันแบบเจ็บๆอะ ไปกันแบบทุกข์ๆอะ ไปกันแบบว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนตัว เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อไหร่จะจบสิ้นจากเรื่องพวกนี้สักที เมื่อไหร่จะเลิกเจ้าชู้สักที เมื่อไหร่จะรักเดียวใจเดียวสักที ประมาณนั้น ชีวิตเขาเหรอคะ The World กับ The Devil เขากับคุณยังคงผูกพัน ยังคงผูกติด แต่เขาก็ไม่ได้เลิก ไม่ได้เลิกที่จะเปลี่ยน ไม่ได้เลิก ที่จะไปมีใครใหม่ๆ ไม่ได้เลิกที่จะมีความลับกับคุณ ไม่ได้เลิกที่จะนอกใจคุณน่ะ เขาใช้ชีวิตแบบ ชีวิตฉันตัวฉัน ฉันมีความสุข เออ อารมณ์นั้น อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ ก็ ก็ไม่ต้องอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาคิดแบบนั้นน่ะ มันทนเขาได้ไหมอะ ทนเขาได้ไหม เออ เขามีอะไรใหม่ๆในชีวิตที่เข้ามาเรื่อยๆ มีคนเปลี่ยนหน้ามาไม่ซ้ำ เปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆ เดี๋ยวคนนู้นก็เข้ามา เดี๋ยวคนนี้ก็เข้ามา อืม ประมาณนั้น Judgment การปลดปล่อย อืม เขาเป็น The Fool ค่ะ บางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ บางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆ รักสนุกไม่ผูกพัน ไปเรื่อยๆ ชอบหวานเสน่ห์ ชอบอ่อย คนนู้นเข้ามา จิตใจคือใครเข้ามาชอบหมด ใครเข้ามาเอาหมด ประมาณนั้นหรือเปล่า เป็นคนชอบอิสระ ไม่ชอบให้คนควบคุม control อยากไปไหน อยากทำอะไร เขามองตัวเองเป็นหลักค่ะ คนคนนี้รักตัวเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความสุขของเขา เขาจะทำ โดยที่เขาไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลย ประมาณนั้น คุณไปเจอคนแบบไหนเข้าวะเนี่ย <laughs> เออคุณไปเจอคนแบบไหนวะน้ำ The Chariot คืออะไร The Chariot บางคนนะความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ก็รักรากกันไป ไปกันแบบไม่ดีแบบนี้แหละ แล้วไงต่อเนี่ย The Lover ค่ะ คนที่มีรักเยอะ คนที่มีรักเยอะ คนที่ไม่รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษไหม คนที่ไม่รู้จักศีลธรรมไหม บางทีเขาก็คงรู้จัก แต่บางสิ่งบางอย่าง เขาอยากได้ความสุขโดยที่เขาก็คิดว่าในความสุขของเขา เขาก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน คนพวกนั้นเข้ามาหาเขาเอง รักเขาเอง ชอบเขาเอง ประมาณนั้น อ่ะ มาดูสิ เขากับความสัมพันธ์ใหม่ วงเล็บเมียน้อย หรือวงเล็บผู้หญิงคนที่เป็นคนที่เป็นบุคคลที่สาม ความสัมพันธ์เขาเป็นไง ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไง และเขาจะเลิกกับคนนั้นไหม เขาจะเลิกกับคนนั้นกลับมาเอาคุณไหม ความสัมพันธ์เขาเป็นไง สามดาบ สามดาบ สามคน สามความ ก็เครียดเหมือนกันนะ ก็เครียดนะ เขาเป็นคนเจ้าชู้หรือผู้ชายละมุนผู้หญิงละมุน The Death อืม The Tower ว้าว ถ้าถามว่าเขากับความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไร เขาก็เป็นการลักษณะ on on off off รักๆเลิกๆไปไปกลับๆกัน นะคะ ทำไมมี The Death กับ The Tower เขาจะเลิกกับคุณเหรอ เขาความสัมพันธ์ของเขาเป็น Knight of Cup เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดก่อกำเนิดแห่งการเริ่มต้น มี passion ใหม่ๆต่อกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่มันมีบุคคลที่สามกั้นกลาง ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ราบรื่นแล้วราบเรียบเท่าไหร่ เขาก็คงมีความเครียด คือเขาจะเลิกกับคนนั้นก็เลิกไม่ได้ กลับก็ไม่ได้ จะไปต่อก็คงไม่ถึง เพราะมีครอบครัวกลั้นอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณคือครอบครัวหรือถ้าคุณเป็นตัวจริงนะ ตัวจริง มันมีคนที่เป็นตัวจริงอยู่ เขาจะเลิกกับคนนั้นไหมคะ เขาจะเลิกกับคนนั้นไหม กับบุคคลที่สาม เขาจะเลิกกับบุคคลที่สามไหม เขาจะเลิกไหม เขาจะเลิกไหม ยัง ยังไม่เลิกค่ะ เหมือนคนใหม่นั้นยังเป็นอะไรที่เป็นความสุขของเขา เขารู้สึกมีความสุข The Sun เลย เขารู้สึกมีความสุข เขารู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า เขารู้สึกหวงแหนซึ่งกันและกัน เขารู้ว่ามันไม่ถูกต้องตามศีลธรรมก็จริง แต่เหมือนกับเขา ต้องการจะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าถามว่าในสามเดือนหกเดือนนี้จะเลิกไหม ยัง ยังไม่เลิก ยังไปต่อ มันเป็น มันเป็นเหมือนความต้องการ ความ passion ความต้องการ ความรู้สึกใหม่ๆ ความตื่นเต้น ความเร้าใจ กับสิ่งใหม่ๆ มันทำให้เขามีความสุข ถ้าถามว่าอาจารย์ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เลิกตลอดชีวิตนะ หมายความระยะเวลานี้ไพ่ไพ่ดูได้ในระยะเวลาอันสั้นๆ นะตอนนี้เวลานี้สามเดือนนี้ สามเดือนหกเดือนนี้ ยังไม่เลิก ยัง เขามีแต่จะพัฒนา เพราะมันเป็นความสุข เป็น The Sun เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ สร้างความตื่นเต้น การพัฒนา ยังไม่เลิกค่ะ ความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้ดีหรอก ความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้ดี เพราะมันมีสามดาบมาด้วย มันเป็นอะไรที่คาราคาซัง หนึ่ง สอง สาม มันคาราคาซังกันอยู่อะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถามว่า ความสัมพันธ์ของเขาสองคนดีกันไหมก็ไม่ได้ดีค่ะ เหมือนเขาก็จะรู้นะ คนใหม่ที่เป็นบุคคลที่สาม เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีสามคนน่ะ อืม เขารู้ว่าคุณ เขารู้ว่าคนที่เขาคบมีครอบครัว เขารู้ เขาอาจจะนะ อาจารย์มองว่าเขาอาจจะแฟนของคุณ หรือสามีของคุณ หรือภรรยาคุณ อาจจะไปบอกกับเขาว่าว่า ฉันกำลังดำเนินการ กำลังทำเรื่องจะจบกับคนเก่า เพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตกับเราสองคน อะไรอย่างเงี้ย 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 ฉันจะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะ ให้คนนั้นรอเวลาก่อน ให้คนนั้น ให้คนนั้นรอเวลาให้เขาจัดการเรื่องของเขาให้เรียบร้อยก่อนมันอาจจะเป็นการโกหกกับคนใหม่ๆซึ่งสร้างความหวังให้กับคนใหม่ๆแต่ถามว่าคนใหม่เองก็มีความสุขไหมอ่ะมันไม่มีความสุขเพราะเขาก็คาราคาซังเหมือนคนเก่ายังไม่จบมาเอาฉันฉันก็อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่เขาสองคนยังไม่เลิกกันค่ะอืมแนวโน้มนี้ยังไม่เลิกยังเป็นความสุขยังรันรารันรามี The Sun อ่ะมี Ace of Wands กับ The Sun ไพ่ของความต้องการ passion การเริ่มต้นกับความรู้สึกใหม่ๆความผูกพันใหม่ๆความรักใหม่ๆยังไม่เลิกค่ะยังจะพัฒนากันต่อไปแล้วจะเลิกไหมเดี๋ยวงวดหน้าเรามาดูกันใหม่ว่าจะเลิกไหมตอนนี้ยังมี passion ยังมีความต้องการมีความรู้สึกอยากเดินหน้าเร้าใจกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะจ๊ะแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณแล้วกับคุณเขาจะทำยังไงกับคุณอะเขาจะทำยังไงกับคุณเขาจะโกหกคุณเออเขาจะคงยังรักษาคุณไว้ในบางคนนะมีการ support ถ้าคุณเป็นครอบครัวคุณคือความมั่นคงในเรื่องของฐานะบ้านรถที่ดินมีทรัพย์สินร่วมกันคุณคือฐานะที่มั่นคงใช่มันเป็นฐานะที่มั่นคงมีความช่วยเหลือกันแต่เขาจะโกหกคุณหรือเปล่าเขาจะปิดบังซ่อนเร้นเขาอาจจะกำลังคิดอยู่คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันอยู่เนืองๆแต่คุณกับเขายังมีความมั่นคงในเรื่องของเงินในเรื่องของความช่วยเหลือในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของเงินงานหรือชีวิตโดยรวมๆที่คุณสองคนร่วมสร้างแล้วต้องอยู่ด้วยกันน่ะเขาถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณเขาก็จะบอกคุณเขาก็จะบอกคุณว่าเขาเลิกกับทางนู้นแล้วไม่มีอะไรฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีใครซึ่งเจ็ดดาบมันมาบอกว่าเขาโกหกอ่ะเขาโกหกเขาพูดไม่จริงเขาพูดปดหรือเขาก็อาจจะบอกไม่มีอะไรแต่เขายังแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่เรื่อยๆถ้าคุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาก็จะทำแบบนี้โอเคไหมประมาณนี้ส่งคำถามมาแล้วแต่ละคำถามยากเย็นซะเหลือเกินเอออาจารย์ก็ไม่รู้จะอ่านไปทางไหนเลยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามชอบไหมไลค์ด้วยไลค์แชร์คอมเมนต์ชอบกันหรือเปล่าหัวข้อนี้เอามาจากใต้คอมเมนต์ของพวกคุณนั่นแหละนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ